ฟังแล้วขนลุก กษัตริย์พระองค์นี้คือพระนเรศวรกลับชาติมาเกิด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนา จะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอในหัวข้อ ฟังแล้วขนลุกกษัตริย์พระองค์นี้ คือพระนเรศวรกลับชาติมาเกิด ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องที่เมื่อได้ฟังแล้วหลายคนถึงกับขนลุก เพราะเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ไม่ได้เป็นเพียงวีรกษัตริย์ในหน้าประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่อาจกลับมาเกิดใหม่ เพื่อสานต่อภารกิจแห่งแผ่นดิน ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวอันน่าพิศวงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำเสนอเรื่องราว อันลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ และประวัติศาสตร์กันต่อไปนะคะ และวันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านตั้งใจฟังเรื่องราวของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีศรัทธาเชื่อว่าพระองค์กลับชาติมาเกิด เรื่องนี้อ้างอิงจากหนังสือเรื่องของหลวงพ่อธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำตอนที่ 6 ค่ะ ซึ่งเป็นตอนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านฝึกธุดงค์ใหม่ๆ และผ่านไปที่ป่าศรีประจันในการธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในครั้งนี้ ท่านได้ฝึกแบบ อุกฤษก็คืออยู่ในป่าลึกบิณฑบาตกับเทวดาค่ะ หลวงพ่อปานพระอาจารย์ของท่านได้สั่งให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านฝึกอิตีตังสยานของสถานที่และบุคคลต่างๆที่เดินผ่านไปด้วย คือจะต้องรู้เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาของบุคคลและสถานที่ โดยสถานที่ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำธุดงค์ผ่าน ก็คือป่าศรีประจันอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานเจดีย์และหลวงพ่อปานได้สั่งไว้ว่า เธอจะไปที่ไหนก็ตาม ไปพักที่ไหนก็ตาม จะต้องรู้อดีตของที่นั่น หลวงพ่อฤาษีลิงดำและสหายของท่านอีกสองรูป ก็ได้ใช้วิธีถามจากเทวดา ถึงเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่และบุคคล เช่น ท่านถามเทวดาเกี่ยวกับดอนเจดีย์นี่อยากจะทราบว่าเขาฝังศพพระมหาอุปราชาของหงสาวดีไว้ใช่ไหม เทวดาท่านบอกว่าไม่มีใครเขาเอาข้าศึกมาบูชาหรอก พระมหาอุปราชของกษัตริย์พม่า เวลานั้นเป็นศัตรูกับคนไทย ยกทัพมาย่ำยีไทย อาศัยพระนเรศวรกับพระเอกาทศรส ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบุญญาธิการมาก จึงเข้าชนช้างกันในที่สุด ก็ฟันพระมหาอุปราชตาย และพระเอกาทศรสก็ฆ่านายทหารของเขาตายพร้อมกัน ที่นี่ศพคนที่เลวๆแบบนี้ ไม่มีใครเขาบูชา หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เลยถามเทวดาต่อว่า ถ้าอย่างนั้นเขาฝังอะไรไว้ล่ะ เทวดาบอกว่าฝังเครื่องสัตตาวุธที่มีอยู่บนหลังช้างทั้งหมด หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงถามต่อ ช้างมันวิ่งหนีไม่ได้ เพราะควานช้างก็ถูกฆ่าตายเช่นเดียวกัน จับช้างได้ก็จึงเอากรุบช้างลงมา อาวุธทั้งหมดในนั้นมีครบ ถอดเครื่องกษัตริย์วางไว้แล้วก็นำมาขุดหลุมฝังที่ตรงนี้ แล้วทำเจดีย์ครอบ ก่อนที่จะฝัง เขาทำพิธีกรรมเหยียบย่ำกันอย่างหนัก อีกตอนหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้ถามเทวดาว่าพระนเรศวรมหาราชทรงสวรรคต ขณะที่ยกทัพไปตีพม่า กำลังใจของท่านในเวลานั้น มีกำลังใจอย่างเดียวก็คือฆ่า หรือว่าจับยึดประเทศให้ได้ ทำลายพม่าให้ได้ กำลังใจเต็มอารมณ์ของความบาป อยากจะทราบว่าพระนเรศวรตกนรกหรือเปล่า ท่านภูมิเทวดาท่านบอกว่าไม่ตกนรกขอรับ เลยถามท่านบอกว่าขณะที่บาปยกทัพจะไปรบกันน่ะ มีแต่อาวุธกำลังใจ ตั้งใจจะห้ามหันกัน ท่านภูมิเทวดาท่านก็ว่าความจริง การยกทัพไปรบก็มีอารมณ์อยู่สองอย่าง 1. จะห้ามหันข้าศึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องการมาก อย่างยิ่งก็คือยึดพื้นที่และประการที่สอง มีความต้องการให้บุคคลภายหลังในประเทศของเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความเมตตาปราณี จะได้ไม่ถูกบรรดาพม่าทั้งหลายรบกวนต่อไป กำลังใจทั้งบุญและบาป และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักรบทุกคนที่ไปรบนั้น หรือเวลาอื่นก็ตาม ทุกคนตื่นขึ้นมาเลยในตอนเช้า เป็นนักบุญหมด เพราะเทวดาบอกอย่างนั้น องค์หลวงพ่อก็ตอบตกใจว่า นักรบเป็นนักบุญหมดคืออะไร เทวดาท่านก็ตอบว่า นักรบทุกคนตื่นขึ้นมาแล้วนึกถึงพระเป็นอันดับแรก พระที่ห้อยอยู่ที่คอนี้ หมายถึงพระพุทธเจ้า แล้วก็หมายถึงพระสงฆ์ผู้ปลุกเสกพระ เขานึกถึงพระที่ห้อยคอ แล้วเขาก็ปลุกด้วยคาถา ตามที่เขาร่ำเรียนมา การอาราธนาบารมีของความปลอดภัยมาเข้าตัว เขาเป็นนักบุญทุกวัน ในเมื่อเขาเป็นนักบุญอย่างนี้ ถ้าถูกฆ่าตายในที่ ขณะที่จิตใจนึกถึงพระ แทนที่เขาจะไปตกนรก เขาจะไปสวรรค์ทันที เพราะในใจนึกถึงพระ เอาเข้านั่นแหละพระนเรศวรมหาราช ก็เช่นเดียวกัน พระองค์ไม่ได้นึกถึงพระเฉพาะตอนป้องกันพระองค์เอง พระองค์ทรงนึกถึงพระให้ป้องกันทหารในกองทัพทั้งหมด นึกว่าขอให้ชัยชนะ ขอให้ชนะข้าศึก เพื่อให้คนไทยทั้งหมด มีความสุข เมตตาท่านสูงฉะนั้น พระนเรศวรมหาราชท่านจึงไม่ลงนรก ท่านตอบทันทีเลยว่า นักรบไปอยู่ชั้นจตุมหาราชา เป็นนายของพวกผม ถามว่าเวลานี้พระนเรศวรมหาราชอยู่ทิศไหน เทวดาท่านบอกว่า เวลานี้พระนเรศวรมหาราชอยู่ทิศตะวันออกของประเทศไทย คำว่าตะวันออกนี่หมายถึงประเทศไหน หรือแหล่งไหน เทวดาจึงตอบว่าไม่ใช่เวลานี้ พระนเรศวรมหาราช เกิดเป็นคนแล้ว และอยู่ในประเทศด้านทิศตะวันออกของประเทศไทย ถามว่าพระนเรศวรมหาราช เป็นคนไทยหรือคนแขก หรือเป็นคนลาวหรือเป็นฝรั่ง เทพบอกว่าเป็นคนไทย ที่เกิดในเมืองฝรั่ง และในการต่อไปข้างหน้า วาระเข้ามาถึง พระนเรศวรมหาราช ครองประเทศไทยในฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังถึงตรงนี้แล้ว ทิ้งไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเชื่อนะ ถ้าเชื่อก็ถามท่านผู้รู้จริงๆ อันนี้เป็นเพียงการฟังจากภูมิเทวดา ถามว่ากษัตริย์จะเป็นกษัตริย์นักรบไหม เทวดาตอบขึ้นชื่อว่า พระนเรศวร เกิดชาติไหนรบชาตินั้น แต่การรบในตอนหลัง พระนเรศวรจะไม่มีเวลาพักผ่อน ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นพระมหากษัตริย์ ก็จะรบเรื่อยไปจนกระทั่งยันวันตาย บอกว่าถ้าอย่างนั้นคนไทยทั้งชาติไม่ต้องทำมาหากินกันล่ะ ก็รบกันอย่างเดียว ภูมิเทวดาจึงบอกว่า ไม่ใช่คนไทยทั้งชาติ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะรบนะ แต่พระนเรศวรมหาราช ตั้งหน้าตั้งตาที่จะถามว่า องค์เดียว หรือว่าตอบว่ามีคู่หูคู่รบ ถามว่ารบกันกับอะไรกับใคร รบอย่างไร ท่านบอกว่ารบกับความยากจนของคนทั้งชาติ นั่นคือพระนเรศวรมหาราช มีพระเมตตา กรุณาให้คนไทยมามาก ในการก่อน ต้องการรบก็เพราะว่าต้องการให้บรรดาประชาชน มีความสุข ถ้าพม่ารบกวนอย่างนั้น คนไทยจะมีความสุขไม่ได้ จะตั้งตัวไม่ได้ ก็มีความจำเป็นต้องรบเสี่ยงชีวิต แม้ต้องปีนค่าย เอาปากคาบดาบ เอามือยึดค่าย เท้าปีนป่าย ก็เอาขึ้นไปฟันกับข้าศึก ถ้าพลาดพลั้ง มันก็ต้องตายเสียชีวิต ของพระองค์ เพื่อคนไทยทั้งชาติขนาดนี้ และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เป็นนิสัยขึ้นชื่อว่า นิสัยนี่หรือ ไม่ได้ดูพระสารีบุตร เคยเป็นลิงเหมือนกัน นิสัยลิงต้องโดด เมื่อถึงลำคลองลำธาร พอจะข้ามได้ก็ไม่ข้าม กระโดดจนกระทั่งพระบวช ไม่ต้องสงสัยองค์สมเด็จ พระจอมไตร จึงบอกว่ากิเลสละได้แต่นิสัยละไม่ได้ ขนาดเป็นอัครสาวก ทีนี้สำหรับพระนเรศวรมหาราช องค์ท่านเป็นนักรบมีการรบเป็นนิสัย เกิดชาติไหนก็ต้องรบชาตินั้น ในเมื่อเกิดชาติตอนหลังเกิดขึ้นมา โอกาสที่จะรบอย่างนั้น มันไม่มี เพราะว่ามีแม่ทัพมีนายกอง มีรัฐบาลควบคุมการบริหาร รัฐบาลควบคุม พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ก็ต้องวางแผนรบกับความยากจนของบรรดาประชาชนชาวไทย ถามว่าอีกกี่ปีถึงจะวาระที่พระนเรศวรมหาราชของประเทศไทย ท่านบอกว่าหากว่าท่านอยู่ไปไม่ตาย ไม่นานนัก ท่านก็มาครองประเทศไทยแน่ เวลาที่อาตมาถาม เป็นสมัยของรัชกาลที่ 8 เมื่อท่านทั้งหลายฟังมาถึงตรงนี้ ก็คงกระจ่างชัดเจนนะคะว่า พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรา บัดนี้ท่านได้มาเกิดเป็นพระมหากษัตริย์องค์ใด ซึ่งคำตอบก็คือ ท่านมาเกิดเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย นั่นเองค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ